สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ชม ไปดูนะครับ รถ S700 12 ล้อแท่นเตี้ย หน้าแหนบหลังถุงลมนะครับ เราจะ แปลงเป็น 10 ล้อแปลงเป็น 12 ล้อ แหนบหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนจากถุงลมเป็นแหนบนะครับ โดยการถอดชุดถุงลมออกนะครับ นี่ครับเป็นชุดถุงลมหลังนะครับ ระบบรองรับน้ำหนักด้านหลังจะเป็นถุงลมนะครับ ของ 12 ล้อแท่นเตี้ยนะครับ นี่เราถอดออกนะครับ แล้วก็จะ ใส่ชุดแหนบเข้าไปแทนนะครับ นี่แบบนี้ครับแต่ตัวนี้เป็น แหนบแท้นะครับแหนบชุดแหนบแท่นแท้มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู การใส่กันนะครับ ตัวนี้ปรับ อูใหม่ครับ จัดระบบระเบียบให้มันดูกว้างขึ้นครับ เดี๋ยวเก็บเศษเหล็กหน่อย นี่ครับเป็นชุด ตัวนี้เป็นชุดเดิมนะครับ เป็นก้านลูกหมากด้านบนนะครับ ชุดเดิม ตัวนี้ เป็น เรียกนักกวักนะครับ เรามา แปลงใส่นะครับ นี่นะครับ ใส่ตรงนี้แทนเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่เป็นเพลาชุดเดิมของถุงลมนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนเฉพาะ แท่นนะครับ แท่นแหนบ เพลาโบกี้นะครับ เอาระบบรองรับน้ำหนักจะเปลี่ยนจากระบบถุงลมเป็นแหนบครับ แล้วก็ซื้อ ชุดนี้มีขายครับ มีขาย เผื่อท่านใดสนใจอยากทำนะครับ มีขายนะครับ ชุดนี้นะครับ เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ ด้านล่างก็มีนะครับ มีทุกตัวนะครับ นี่ตัวนี้เป็น หู จับก้านลูกหมากนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ ใช้ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้จับลูกหมากด้านบนนะครับ ตัวกลางนะครับ เพลาท้าย เฟืองชุดเพลานะครับ ใช้ ตัวเดิมทั้งหมดนะครับ หน้าหลังตัวเดิมรอบเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นการ หาระยะตำแหน่งนะครับ ตามที่เราต้องการว่าจะ เอาช่วงล้อที่เท่าไหร่นะครับ คำว่าช่วงล้อคือ กึ่งกลางดุมล้อหน้าไปกึ่งกลางเพากี้นะครับเขาเรียกช่วงล้อนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเข้านี่นะครับผมจะยิงทรายออกนะครับ ยิงทรายสีเดิมที่มันมีสนิมบ้างอะไรบ้างนะครับจะยิงให้เกลี้ยงเลยครับ นะครับด้านนอกด้านใน แล้วเราประกอบเข้าไปมันก็จะไม่มีสนิมนะครับมันก็จะใช้งานได้ทนทานนะครับ
ขึ้นรอบไปนิดนึง พลิกพลิกพลิก พลิกพอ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  ตี แผ่นนี่มาหลังนิดนึง ตีตรงนู้น ยกไอ้กล่องไฟขึ้นนี่เลย
ช่างครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับช่างใหญ่ครับ <laughs> ประจำ
เดี๋ยวตีมาหลัง ตีมาหลังตีออก พลิก พลิก พอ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 2 เซน 9 2 เซน
นี่ลักษณะก็คือจะเป็นการหา ตำแหน่งนะครับตามที่เราต้องการนะครับว่า จะเอาช่วงล้อที่เท่าไหร่แล้วก็เอา ให้มัน ได้ตำแหน่งทั้งสองข้างครับไม่ให้มันเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ เพื่อ การใช้งานมันจะได้ ตรงนะครับวิ่งไม่กินยางนะครับ
ขาใหญ่ ขาใหญ่ เชือกมั้ย
สำคัญที่สุดครับคือการ หาตำแหน่งนะครับให้มันเท่ากันนะครับทั้งสองข้างนะครับ เพื่อที่จะ เจาะจับยึด น็อตสกรูย้ำติดกับคัสซีนะครับมันจะได้ ให้มันเท่ากันทั้งสองข้างนะครับ พอหาตำแหน่งได้เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็เจาะรูเลยครับ
ดำน้ำไม่ได้ เอาดำน้ำทั
เนี่ยครับ คันนี้มันเป็นเดิมเป็น12ล้อแท่นเตี้ยนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ12ล้อมาแล้วนะครับ แต่เพียงแค่ด้านหลังเป็นถุงลมนะครับเราก็จะมา เปลี่ยน จากระบบรองรับน้ำหนักที่เป็นถุงลมนะครับมาทำเป็นแหนบนะครับ
ยัง
เพราะว่า เวลาที่เราจะไปใช้งานนะครับไปบรรทุกรถ แบคโฮนะครับ การทรงตัวการ ใช้งานมันจะค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ
ยังเลย อีกนิด
มีความมั่นใจกว่าการให้ตัวการคืนตัว มันจะไวกว่านะครับ คันนี้ไม่กี่วันก็จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเราก็จะ ต่อเป็นกระบะ ท้ายลาดนะครับบรรทุกรถ ขุดรถแมคโครนะครับ พยายามจะทำให้น้ำหนักเบาที่สุดนะครับแล้วเพื่อที่จะ ให้น้ำหนักตัวรถเบาเพื่อที่เราจะได้ บรรทุก สิ่งของได้น้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ ให้มันใกล้เคียงที่สุดเนาะ
พอ เอาชัดฉาก
คันนี้ผมจะเอาช่วงล้ออยู่ที่5.50 เมตรนะครับ5.50 เมตร ส่วนรถห้างบ้านเรานะครับรถห้างบ้านเราอยู่ที่ประมาณ5.50 เมตรครึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ เห็นไหมคานหน้ามันจะไม่ตรงนะครับ สังเกตดูที่คอนะครับ เราจะไปวัดกึ่งกลางคานหน้าไม่ได้นะครับเพราะว่ากึ่งกลางคานหน้ามันจะไม่กึ่งกลางดุมล้อนะครับเราต้องวัดที่กึ่งกลางดุมล้อนะครับ เพราะว่า ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ คอม้าตัวนี้นะครับมันจะเอี้ยวไปด้านหลังนะครับ ประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับก็จะประมาณ นิ้วหนึ่งเกือบ2 นิ้วครับนิ้วกว่าๆนะครับ คอม้ามันจะเอี้ยวไปด้านหลังนิดนึงนะครับ ถ้าเราไปวัดเอาที่กึ่งกลาง คานหน้านี่ จบเกมเลยนะครับจบชีวิตไอเสือร้ายนะครับ ด้านหน้าก็ ถอดนะครับอุปกรณ์ ไปชุบนะครับ คันนี้ก็แปลงไม่เยอะเท่าไหร่ แปลงแค่จาก ถุงลมเป็นแหนบแค่นั้นเองด้านหน้าไม่ต้องไปยุ่งนะครับเพราะมันเป็น2คานมาแล้วนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็น10ล้อนะครับ10ล้อ แหนบหน้าหลังถุงลมนะครับผมก็มาใส่คานหน้าเพิ่ม1คานนะครับแล้วก็เพิ่มด้านหลังเป็น ระบบ แหนบนะครับยกเพลาโบกี้ใส่นะครับคือจะต้องทำ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ยังจะต้องย้าย ระบบเบรกให้มันถอยหลังไปอีกนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนระบบเบรกอยู่ ชุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังต้อง แปลงท่อเสียอีกนะครับ นอกจาก ระบบเบรกต้องแปลงท่อเสียด้วยนะครับ เพราะท่อเสียมันจะติด ก้านคันชักตัวนี้นะครับ เราต้องแปลงให้มันออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็หลบติดตรงนี้อีกนะครับโอ้เยอะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรชายใหญ่ก็ 0849295537 นะครับ 0849295537 ครับ นะครับ รับดัดแปลงนะครับ โดยทีมช่างผู้ ชำนาญการนะครับ ระบบ ย้ำหมุดโดยระบบไฮดรอลิกนะครับ เราพยายามจะไม่ให้พลาดแม้แต่มิลเดียวนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ นะครับผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆท่านนะครับทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ